ความสุขไม่ได้อยู่ที่เราแบกอะไรไว้ได้มากที่สุด แต่อยู่ที่เราวางอะไรลงได้ต่างหาก สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงธรรมนำชีวิต ธรรมะหัวข้อ ปล่อยวาง ไม่ใช่การหนี แต่คือการเลือกอยู่กับสิ่งที่ควรอยู่ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงหนึ่งในคำที่ได้ยินบ่อยที่สุดในโลกของธรรมะ นั่นคือคำว่า ปล่อยวางครับ หลายคนเมื่อได้ยินคำนี้อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญ เป็นการยอมแพ้ เป็นการไม่สนใจโลก หรือแม้กระทั่งเป็นการหนีปัญหา ซึ่งจริงๆ แล้ว ความเข้าใจเหล่านี้อาจไม่ตรงกับแก่นแท้ของการปล่อยวางในทางพระพุทธศาสนาเลยครับ ในชีวิตประจำวันของเรา เราแบกอะไรไว้มากมายเหลือเกินใช่ไหมครับ เราแบกความคาดหวัง เราแบกความโกรธ ความผิดหวังในอดีต เราแบกความกังวลในอนาคต เราแบกความคิดเห็นของคนอื่น เราแบกความอยากได้ อยากมี อยากเป็นที่ไม่มีที่สิ้นสุด และยิ่งแบกมากเท่าไหร่ จิตใจของเราก็ยิ่งหนักอึ้งเท่านั้น ความสุขก็ยิ่งลดน้อยลง ลองนึกภาพง่ายๆครับ ถ้าคุณต้องแบกเป้ที่เต็มไปด้วยสัมภาระหนักอึ้งเดินขึ้นเขา คุณจะเดินได้ช้า เหนื่อยง่าย และไม่มีความสุขกับการเดินทางเลย แต่ถ้าคุณเลือกที่จะวางสัมภาระที่ไม่จำเป็นลง แล้วแบกเฉพาะสิ่งที่สำคัญจริงๆ คุณจะเดินได้อย่างคล่องตัว สบายใจ และมีความสุขกับทิวทัศน์รอบข้าง การปล่อยวางก็เหมือนกับการเลือกวางสัมภาระทางใจ ที่ไม่จำเป็นลงนั่นแหละครับ มันไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการที่เราเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริงว่า อะไรคือสิ่งที่เราควรแบก และอะไรคือสิ่งที่เราควรปล่อย เพื่อให้ชีวิตของเราเบาสบายขึ้น มีความสุขมากขึ้น และสามารถเผชิญหน้ากับความเป็นจริงได้ อย่างมีสติและปัญญาครับ วันนี้ผมจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อจากนี้ เพื่อชวนคุณผู้ฟังทุกท่าน มาทำความเข้าใจแก่นแท้ของการปล่อยวางในทุกแง่มุม ตั้งแต่ความหมายที่ถูกต้อง วิธีการฝึกฝนในชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งยกตัวอย่างประกอบที่ทันสมัยและจับต้องได้ เพื่อให้คุณเห็นว่าการปล่อยวางไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นทักษะสำคัญที่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้ และเป็นกุญแจที่จะนำไปสู่อิสระทางใจ และความสุขที่ยั่งยืนครับ
ปล่อยวางคืออะไรกันแน่ ไม่ใช่การหนี แต่คือการเข้าใจ สิ่งแรกที่เราต้องทำความเข้าใจคือ ความหมายที่แท้จริงของการปล่อยวางครับ หลายคนตีความคำนี้ผิดไปมากทำให้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยาก และขัดกับสัญชาตญาณของมนุษย์ หนึ่ง ปล่อยวางไม่ใช่การไม่รู้สึกอะไรเลย หรือไม่สนใจอะไรเลย บางคนคิดว่าการปล่อยวางคือการเป็นคนเย็นชา ไร้อารมณ์ ไม่รัก ไม่โกรธ ไม่เศร้า ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดครับ มนุษย์ทุกคนย่อมมีความรู้สึก เรายังคงรัก ยังคงห่วงใย ยังคงรู้สึกผิดหวัง หรือโกรธได้ แต่การปล่อยวาง คือการที่เราไม่ยึดติดกับความรู้สึกเหล่านั้น ไม่ปล่อยให้มันมาครอบงำ หรือทำร้ายเรานานเกินไป ตัวอย่าง นักเรียนตั้งใจอ่านหนังสืออย่างเต็มที่ก่อนสอบ นั่นคือความพยายาม แต่เมื่อสอบเสร็จแล้ว ไม่ว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่ ก็พร้อมที่จะยอมรับผล ไม่จมอยู่กับความผิดหวัง หรือหลงระเริงกับความสำเร็จจนเกินไป นั่นคือการปล่อยวาง การปล่อยวางคือการเข้าใจความเป็นจริง แก่นแท้ของการปล่อยวาง คือการที่เราเข้าใจไตรลักษณ์ หรือความจริงของสรรพสิ่งสามประการในทางพระพุทธศาสนา คือ อนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวร ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ สิ่งของ ความสัมพันธ์ ร่างกายของเรา ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ทุกขัง เป็นทุกข์ สิ่งที่ไม่เที่ยงนั้นไม่สามารถให้ความสุขที่ยั่งยืนได้ เพราะมันเปลี่ยนแปลงไปตลอด ไม่เป็นไปตามที่เราอยากให้เป็น และเมื่อเราไปยึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยง เราก็จะเป็นทุกข์เมื่อมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ อนัตตา ไม่ใช่ตัวตน ทุกสิ่งไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของของเรา ไม่สามารถควบคุมให้เป็นไปตามใจเราได้ทั้งหมด ไม่มีอะไรที่เป็นแก่นแท้คงที่ ที่เราจะยึดมั่นได้อย่างแท้จริง ดังนั้น การปล่อยวาง คือการวางใจที่ยึดมั่นถือมั่นลง เมื่อเราวางความยึดมั่นได้ ใจเราก็จะเบาสบาย และเป็นอิสระจากความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติด
ทำไมเราถึงต้องปล่อยวาง ภาระที่มองไม่เห็น การที่เราไม่ปล่อยวาง เหมือนกับการที่เราแบกภาระที่มองไม่เห็น ไว้บนบ่าตลอดเวลา ภาระเหล่านั้นคือ หนึ่ง แบกอดีตไว้ ความเสียใจ ความผิดหวัง จมอยู่กับสิ่งที่เคยทำผิดพลาด สิ่งที่เคยล้มเหลว ความโกรธ ความแค้น เก็บความรู้สึกไม่ดีต่อคนที่เคยทำร้ายเรา หรือต่อสถานการณ์ที่ไม่ยุติธรรม ความสุข ความสำเร็จในอดีต ยึดติดกับความสำเร็จในวันวาน จนไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า หรือไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง
ตัวอย่างเช่น คนที่เคยอกหักอย่างรุนแรง แล้วจมอยู่กับความเสียใจ ไม่สามารถเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ได้ หรือคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในอดีต แต่ปัจจุบันชีวิตไม่เหมือนเดิม ก็ยังยึดติดกับความรุ่งเรืองในวันวาน ทำให้ไม่มีความสุขกับปัจจุบัน สอง แบกอนาคตไว้ ความวิตกกังวล กังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น กลัวความล้มเหลว กลัวความไม่แน่นอน กลัวไม่มีอนาคต ความคาดหวังที่ไม่สมจริง คาดหวังให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ คาดหวังให้คนอื่นเป็นแบบที่เราต้องการ ตัวอย่างเช่น นักเรียนที่กังวลเรื่องสอบมากเกินไปจนนอนไม่หลับ หรือคนทำงานที่เครียดจัดกับโปรเจกต์ที่ยังไม่เสร็จ ทั้งที่ยังไม่ได้ลงมือทำอย่างเต็มที่ สาม แบกความคิดเห็นของคนอื่นไว้ เรามักให้ความสำคัญกับคำพูดของคนอื่นมากเกินไป กลัวคำวิจารณ์ กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นพอใจ จนบางครั้งก็ลืมความเป็นตัวของตัวเอง ตัวอย่างเช่น คนที่โพสต์รูปในโซเชียลมีเดียแล้ว ต้องคอยเช็คยอดไลค์ ยอดคอมเมนต์ ถ้าได้น้อยก็รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง หรือคนที่แต่งตัวตามกระแสสังคม เพียงเพราะกลัวคนอื่นไม่ยอมรับ สี่ แบกความอยากได้อยากมี อยากเป็นไว้ ความอยากที่ไม่สิ้นสุด ทำให้เราวิ่งตามสิ่งต่างๆ ตลอดเวลา ไม่เคยรู้สึกพอ ไม่เคยมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมี ตัวอย่างเช่น คนที่ทำงานหนักมากเพื่อซื้อบ้าน ซื้อรถ แล้วก็อยากได้สิ่งที่ใหญ่กว่า ดีกว่าไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ภาระเหล่านี้แหละครับที่ทำให้ใจเราหนักอึ้ง และนำไปสู่ความเครียด ความวิตกกังวล ความผิดหวัง ความไม่พอใจในชีวิต และความทุกข์
ปล่อยวางไม่ได้แปลว่า ไม่ทำอะไรเลย แต่คือการเลือกอยู่กับสิ่งที่ควรอยู่ แล้วการปล่อยวางที่ถูกต้องคืออะไร มันคือการที่เราเลือกที่จะวางบางสิ่งลง และเลือกที่จะอยู่กับสิ่งที่ควรอยู่ต่างหากครับ หนึ่ง เลือกวางความคาดหวังที่ควบคุมไม่ได้ลง ปล่อยวางผลลัพธ์ เมื่อเราลงมือทำอะไรอย่างเต็มที่แล้ว ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ก็พร้อมที่จะยอมรับ ไม่ยึดติดกับความสำเร็จหรือความล้มเหลวมากเกินไป ตัวอย่างเช่น ชาวนาหว่านข้าวอย่างเต็มที่ ดูแลนาอย่างดี แต่ถ้าฝนไม่ตก หรือมีภัยพิบัติ ก็ต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับ ไม่จมอยู่กับความผิดหวัง แต่หาทางแก้ไข หรือเริ่มต้นใหม่ ปล่อยวางการควบคุมคนอื่น เราไม่สามารถบังคับใครให้คิด พูด หรือทำตามใจเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ การยอมรับความแตกต่างของผู้อื่น และไม่พยายามควบคุมเขา จะทำให้ใจเราเป็นอิสระ ตัวอย่างเช่น พ่อแม่ที่คาดหวังให้ลูกเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการทุกอย่าง เมื่อลูกไม่เป็นไปตามหวัง ก็เป็นทุกข์ การปล่อยวางคือการยอมรับในเส้นทางของลูก และให้การสนับสนุนตามสมควร สอง เลือกวางอารมณ์ลบที่ค้างคาลง ให้อภัยตัวเอง ทุกคนเคยทำผิดพลาด จงเรียนรู้จากมัน และให้อภัยตัวเอง ไม่ต้องจมอยู่กับความรู้สึกผิด หรือโทษตัวเองซ้ำๆ ให้อภัยผู้อื่น การเก็บความโกรธ ความแค้นไว้ในใจ ไม่ได้ทำร้ายใครเลย นอกจากตัวเราเอง การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากโซ่ตรวนทางอารมณ์เหล่านั้น ตัวอย่างเช่น คุณเคยถูกเพื่อนหักหลัง คุณโกรธแค้นมานานแรมปี การให้อภัยไม่ได้แปลว่าลืม แต่คือการที่เราเลือกที่จะไม่ให้ความโกรธนั้น มาทำร้ายใจเราอีกต่อไป สาม เลือกวางสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ลง บางสิ่งในชีวิตเป็นเรื่องของธรรมชาติ หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้ว และเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ การจมอยู่กับมันมีแต่จะเพิ่มความทุกข์ ตัวอย่างเช่น การสูญเสียคนที่รัก การแก่ การเจ็บป่วย การเปลี่ยนแปลงของร่างกาย สิ่งเหล่านี้เป็นสัจธรรม การยอมรับและปล่อยวาง คือการที่เราได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างมีสติ สี่ เลือกอยู่กับปัจจุบันขณะ ด้วยสติ การปล่อยวางอดีตและอนาคตทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ นี่คือหัวใจของการมีสติ การมีสติคือการรู้ตัวทั่วพร้อมในสิ่งที่กำลังทำ กำลังคิด กำลังรู้สึก อยู่ในขณะปัจจุบัน ไม่ว่าคุณจะกิน เดิน ทำงาน หรือพูดคุย ให้ใจอยู่กับสิ่งนั้นๆ อย่างเต็มที่ ตัวอย่างเช่น ขณะกินข้าว ให้มีสติอยู่กับรสชาติ กลิ่น สัมผัสของอาหาร ไม่คิดเรื่องงาน หรือเรื่องในอดีต การทำเช่นนี้จะทำให้คุณมีความสุขกับอาหารมากขึ้น และไม่พลาดสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ห้า เลือกอยู่กับสิ่งที่สำคัญจริงๆในชีวิต เมื่อเราวางสิ่งที่ไม่จำเป็นลง เราจะเหลือพื้นที่ในใจและในชีวิตสำหรับสิ่งที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง เช่น ความรักความสัมพันธ์ที่ดี กับครอบครัว เพื่อน หรือคนรอบข้าง สุขภาพที่ดี ทั้งกายและใจ การพัฒนาตนเอง การเรียนรู้ การเติบโตทางปัญญา การสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น คือการเป็นผู้ให้ ความสงบสุขภายใน ที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก
ฝึกฝนการปล่อยวางในชีวิตประจำวัน ทักษะที่สร้างได้ การปล่อยวางไม่ใช่พรสวรรค์ แต่เป็นทักษะที่เราสามารถฝึกฝนได้ในชีวิตประจำวัน และยิ่งฝึกมากเท่าไหร่ ใจเราก็จะยิ่งเบาสบายมากขึ้นเท่านั้น หนึ่ง เริ่มต้นด้วยสติ mindfulness สติคือเครื่องมือสำคัญที่สุดในการฝึกปล่อยวาง เพราะมันช่วยให้เราเห็นว่าใจเรากำลังยึดติดกับอะไร และทำให้เราสามารถเลือกที่จะวางมันลง ฝึกรู้ตัวทั่วพร้อม ระหว่างทำกิจวัตรประจำวัน ขณะเดิน ให้รู้ว่ากำลังเดิน ขณะกิน ให้รู้ว่ากำลังกิน ขณะหายใจ ให้รู้ว่ากำลังหายใจ เมื่อความคิดหรืออารมณ์เกิดขึ้น สังเกตว่ากำลังคิดอะไร กำลังรู้สึกโกรธ กังวล เศร้า หรือมีความสุข แค่รู้ ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องไปพัวพัน ตัวอย่าง เมื่อรู้สึกโกรธ ให้สังเกตความรู้สึกโกรธที่เกิดขึ้นในร่างกาย เช่น ใจเต้นเร็ว หน้าแดง รับรู้มัน แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ไม่ต้องไปปรุงแต่งความคิดต่อ สอง ใช้ปัญญาในการพิจารณาไตรลักษณ์ การพิจารณาความจริงของสิ่งต่างๆ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา จะช่วยให้เราคลายความยึดมั่นถือมั่นลงได้ เมื่อยึดติดสิ่งของ ลองพิจารณาว่าของสิ่งนั้นไม่เที่ยงแท้ วันหนึ่งมันก็ต้องเก่า เสียหาย หรือหายไป เราไม่สามารถควบคุมมันได้ทั้งหมด เมื่อยึดติดความสัมพันธ์ ลองพิจารณาว่าความสัมพันธ์ก็ไม่เที่ยงแท้ มีเกิด มีเปลี่ยนแปลง มีจากไป เราไม่สามารถบังคับใครให้เป็นแบบที่เราอยากได้ตลอดไป เมื่อยึดติดความสำเร็จหรือความล้มเหลว พิจารณาว่าสิ่งเหล่านี้ก็ไม่เที่ยงแท้ มีขึ้น มีลง เป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ตัวอย่างเช่น คุณมีรถคันใหม่สวยงามมาก และวันหนึ่งรถถูกขีดข่วน ถ้าคุณยึดติดมาก คุณก็จะทุกข์ใจ แต่ถ้าคุณพิจารณาว่ารถเป็นของไม่เที่ยง ย่อมต้องมีการเสื่อมสภาพ คุณจะเข้าใจและปล่อยวางความรู้สึกเสียดายลงได้ สาม ยอมรับและให้อภัย นี่คือการฝึกปล่อยวางอารมณ์และเรื่องราวในอดีต ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว ไม่สามารถแก้ไขได้ จงเรียนรู้จากมันแล้วก้าวต่อไป ให้อภัยตัวเองและผู้อื่น การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเอง การไม่ให้อภัย คือการผูกมัดตัวเองไว้กับความทุกข์ ตัวอย่าง
คุณเคยถูกเพื่อนสนิทหักหลัง การให้อภัยไม่ได้แปลว่าคุณลืมสิ่งที่เขาทำ แต่คือการที่คุณเลือกที่จะไม่แบกความโกรธแค้นนั้นไว้ในใจอีกต่อไป เพื่อให้คุณมีความสุข สี่ ลดความคาดหวังในสิ่งที่เราควบคุมได้ จะช่วยลดความผิดหวังและเป็นทุกข์ คาดหวังให้น้อยลง ไม่ใช่การไม่คาดหวังเลย แต่คาดหวังอย่างสมเหตุสมผล และพร้อมที่จะยอมรับหากไม่เป็นไปตามนั้น โฟกัสที่การกระทำไม่ใช่ผลลัพธ์ ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ส่วนผลลัพธ์ให้ปล่อยวาง ตัวอย่างเช่น คุณเปิดร้านอาหารใหม่ คาดหวังว่าจะมีลูกค้าเต็มร้านทุกวัน แต่เมื่อวันแรกๆ ลูกค้าน้อย ก็ให้ลดความคาดหวังลง โฟกัสที่การปรับปรุงคุณภาพอาหารและการบริการต่อไป ห้า ฝึกเมตตาภาวนา การฝึกเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น จะช่วยขยายใจให้กว้างขึ้น และคลายความยึดติดลง ฝึกแผ่เมตตา ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ผู้อื่นมีความสุข การฝึกเช่นนี้ ช่วยให้ใจเราอ่อนโยนลง และลดความเห็นแก่ตัวลง ซึ่งเป็นพื้นฐานของการยึดติด ตัวอย่างเช่น เมื่อเจอคนที่เราไม่ชอบ แทนที่จะตัดสินหรือโกรธ ลองฝึกแผ่เมตตาเล็กๆ น้อยๆ ให้เขา ขอให้เขาพบความสุข แม้จะยากในตอนแรก แต่เมื่อฝึกบ่อยๆ ใจเราก็จะเปลี่ยนไป ชีวิตที่เบาสบายเมื่อเราเลือกปล่อยวาง เมื่อเราสามารถฝึกฝนการปล่อยวางได้มากขึ้น ชีวิตของเราจะได้รับประโยชน์มหาศาล และมีความสุขที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง หนึ่ง ใจเป็นอิสระ เราจะหลุดพ้นจากพันธนาการของอดีต อนาคต และความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่ต้องแบกภาระที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป ตัวอย่าง คนที่เคยติดการพนันอย่างหนัก แต่เมื่อเข้าใจและฝึกปล่อยวางความอยากได้อยากมี ก็สามารถเลิกการพนันได้ และใจเป็นอิสระจากความทุกข์ สอง มีความสุขกับปัจจุบัน เมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน เราจะสามารถดื่มด่ำกับความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันได้อย่างเต็มที่ ตัวอย่าง การได้จิบกาแฟในยามเช้า การได้เห็นรอยยิ้มของคนที่เรารัก การได้ยินเสียงนกร้อง สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเรามีสติและปล่อยวางจากสิ่งรบกวนอื่นๆ สาม มีปัญญาในการแก้ปัญหา เมื่อใจสงบไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ เราจะมองเห็นปัญหาด้วยความชัดเจน และสามารถหาทางแก้ไขได้อย่างชาญฉลาด ตัวอย่าง เมื่อเกิดปัญหาในที่ทำงาน แทนที่จะวิตกกังวลจนทำอะไรไม่ถูก การปล่อยวางอารมณ์ความกลัว จะช่วยให้คุณมีสติในการวิเคราะห์ปัญหา และหาทางออก สี่ มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เมื่อเราปล่อยวางความคาดหวังในตัวผู้อื่น และให้อภัยเป็น เราจะมีความเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น ความสัมพันธ์ก็จะราบรื่นและมีความสุข ตัวอย่าง คู่รักที่เรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคาดหวังเล็กๆน้อยๆในตัวกันและกัน และให้อภัยในข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ จะมีชีวิตคู่ที่มีความสุขและยืนยาว ห้า เติบโตทางจิตวิญญาณ การปล่อยวางคือการเดินทางสู่การเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง และเป็นหนทางสู่ความสงบสุขที่แท้จริงภายใน ตัวอย่าง ผู้ที่ปล่อยวางอย่างต่อเนื่อง จะพบว่าตัวเองมีความสงบมากขึ้น มีความทุกข์น้อยลง ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบใดก็ตาม จำไว้ว่า การปล่อยวางไม่ใช่การทำได้ในวันเดียว แต่เป็นการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน ค่อยๆวางลงทีละนิด ทีละน้อย จนใจเราเบาสบายขึ้นเองโดยธรรมชาติ ชีวิตคือการเดินทาง จงเลือกสัมภาระที่คุณจะแบก เราได้สำรวจความหมายที่แท้จริงของการปล่อยวางกันอย่างลึกซึ้งแล้วนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านนำกลับไปคิดและลงมือปฏิบัติคือ ปล่อยวางไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการที่เราเข้าใจปัญหา แล้วเลือกที่จะจัดการกับมันด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยการยึดติด ปล่อยวางคือการเข้าใจความเป็นจริงของอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน และไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่น การปล่อยวางคือการเลือก เลือกที่จะวางภาระที่ไม่จำเป็นลง แล้วเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสิ่งที่มีค่า และอยู่กับความสุขที่แท้จริง จงเริ่มต้นฝึกฝนด้วยสติ รู้ตัวทั่วพร้อมในทุกขณะ ใช้ปัญญาในการพิจารณาว่า สิ่งใดควรยึด สิ่งใดควรปล่อย และที่สำคัญที่สุดคือ การลงมือทำ ฝึกปล่อยวางในทุกๆวันทีละเล็กทีละน้อย เมื่อคุณสามารถฝึกฝนการปล่อยวางได้มากขึ้น คุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะเบาสบายขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ความสุขที่แท้จริงจะผลิบานขึ้นจากภายใน และคุณจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ มีความสุข และเข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริงครับ วันนี้ช่องเสียงธรรมนำชีวิต ธรรมะหัวข้อ ปล่อยวางไม่ใช่การหนี แต่คือการเลือกอยู่กับสิ่งที่ควรอยู่ ต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างเบาสบาย และมีความสุขกับทุกย่างก้าวในชีวิตนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆ ที่ฟังง่ายใช้ได้จริง สวัสดีครับ